สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดี
เอฟ ซี บ่สุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพี่น้องสาวเคบ่ได้ลงคลิปอัน
สบายดีพ่อพี่น้อง เอา
<laughs> สาวเคบ่ลงคลิปสองมื้อก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาอ่างน้ำซุยเนาะกับน้องปานีพี่น้องมากับเจ้ได้วันนี้
อ่างน้ำสุย
<laughs> เจ้เลี้ยง <laughs> บ่มีเงินจะกีบเนาะ
ว่าเจ๊บ่มีเงินจะกีบมารีวิวแหละพ่อพี่น้องเบิ่ง
อัน เพิ่นสิไปเฮียนเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยชวนมาเพราะว่ามื้ออื่น
อยากมา ครั้งสุดท้าย
อื่นเพิ่นสิได้เดินทางแล้วจ้าพี่น้อง
บ๊ายบาย
<laughs> เฮาก็สิแบบบ่ได้มานำกันจักเทื่อเลยพี่น้องฟังเบิ่งสงกรานต์เนาะถ้าเพิ่นสิลงมาพี่น้องเพิ่นก็เลยแบบชวนมาเทื่อสุดท้ายเนาะพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะเดี๋ยวเสาเก่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเบิ่งทางนั้นเนาะบ่เคยลงไปจักเทื่อเลยพี่น้องเพราะว่าเดือนละเทื่อยังยากเนาะสิมาซุยนี่พี่น้อง
อืม แม่น มันไก่
มื้อนี้ก็แดดอากาศแบบฝนน่ะอยากเซาแล้วเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็สิเป็นผาใหญ่เนาะเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนก็บ่ได้หลายเนาะมื้อนี้บ่มีคนอีกซ้ำเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันเลย
เอ้ยเหมือนกันพ่อพี่น้อง
แดดเนาะเดี๋ยวสิก็คักอลิมาทางนี้นะเดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะตอนนี้เสาเข่งก็มานั่งอยู่ตั้งห้างแล้วพี่น้อง
ให้น้องนั่งไหม
อุ้ยอย่ามันหักเด้
บ่ฮักนะ
<laughs> เล็กเอ้ยหักคือแบบ
หยุดก่อน
อากาศอบอ้าวเนาะพี่น้อง <laughs> เออก็ดีคือกันเราจะได้แบบ
บ่มีคนเนาะมื้อนี้ค่ะ คนบ่หลาย แม่น
ม่วน
ม่วนถ่ายคลิปก็เออสบายบ่อายไผเลย
เออโอดซีซาเนาะอุ้ยแบบคิดฮอดน้องเนาะพี่น้องแบบ
น้องก็คิดฮอด
บ่มีอันไผพาไปเลาะแล้วบาดนี้เนาะทางนี้ก็สิเป็นน้ำซุยเนาะพี่น้องอู้น้ำแบบหลายหลายอีหลีเนาะ
หลายจนบ่มีสถิติเลย
อืม เดี๋ยวขอสิเปิดกล้องลังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะตอนนี้พี่น้องไปแล้วมันล่มเด้อ
ก็ได้นั่งอันนี้คือแบบบ้านนอกนะพ่อน้อง
ไกวไกว
ม่วนแฮงเลยพ่อน้องดีใจแฮงมาครั้งสุดท้ายเด้อ
แดดเนาะปานพี่น้องทางนี้ฮะนะคักอะลีเนาะ
ใจแฮงเลย
เห็นแต่เขาถ่ายลงเฟซแบบมากลางคืนพี่น้องเอ้ยนี่
คือโอกาสมาแล้ว
ปาดน้ำลายอะไรเนาะเสาเข่งเป็นคนที่ย่านน้ำสุดๆแบบพี่ดอกอันนี้ก็จะเป็นบ่อนหอหนังเนาะจักเพิ่นเขียนไว้หยังเนาะพี่น้องอ่านบ่เป็นเนาะบ่เป็นอังกฤษพี่น้องเอ้ยบ่อนอันทางเข้าพระเพิ่นก็ได้เฮ็ดประตูอัดไว้เนาะเดี๋ยวเสาเข่งสิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเบิ่งน้ำพู้นน้องปานีไปนั่งอยู่พุ่นเนาะปาดพี่น้องงามอลีบ่เคยมาจักเถื่อลงมาทางนี้เนาะปาดเพิ่นหาปลาพี่น้องปาดโตคนบ่เคยมาเนาะมาพบมาพ้อแบบนี้พี่น้องเอ้ยปาดโตอ้าวสบายเพิ่นว่าเฮ้ยคักอลีเนาะพี่น้องเป็นปูนเนาะ สบายใช้ดีไปทางไหนเนาะตัวดีเสียเลยพี่น้องอันนี้สบาย สบายดีแหละเนาะ เพิ่นหาปลาได้พี่น้อง ปลาตัววิวเนาะ ก็น้องคนนี้ยังอยู่กูเนาะ สะเข่งก็สิมานั่งสะก่อนพี่น้องแบบมันเดดเนาะ เปิดวิวพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่ได้ลงมาในนี่เนาะ แล้วก็เคยมาล่าสุดก็สงกรานต์พี่น้องมา น้ำอัน คนในบ้านอะไรเนาะก็บ่ได้มาลงมาสิดอกพี่น้อง อู้ ตอนนี้เนาะเขาก็
นี่เนาะพี่น้องมันจะเป็นบรรยากาศ
มานั่งอยู่ต่างเออ บรรยากาศแดดพี่น้อง น้องก็นี้ไปแล้ว ก็น้องเขาสิไปน้ำหลังเนาะกะ แม่น้ำอ่าอ่างน้ำซุยนี่คือแบบว่า โคตรใหญ่เลยเนาะพี่น้องอ๋อน้ำเนาะเดี๋ยวสิเข่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นหาปลาเนาะแต่ว่าตอนนี้พอเซาเมื่อยก่อนเนาะพี่น้อง หน้าใหญ่อะไรเนาะ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเสียงน้ำเนาะ เสียงน้ำมันโตนลงแหละพี่น้องเอ้ย เออแต่ก่อนนะเพิ่นลิ่นน้ำในนี่เนาะแต่ว่าตอนนี้คือแบบน้ำแบบแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย เปิด เป็นตะยานก็ได้
วันนี้มันได้
เพิ่นหาปลาเนาะพี่น้องอืมน้ำ
ได้ก็มาได้เลย
<laughs> เออคือแบบ ย่านโทรศัพท์ตกกับปานนั้นเด้อพี่น้องก็ อันนั้นก็จะเป็นครัวเนาะถูกทางนั้นไปซอกใส่ปลาค่ะแล้วพี่น้องเอ้ยดื้อขนาด อันนะเพิ่นตึกสะดุ้งเนาะบ้านสะเกเอิ้นสะดุ้งเนาะพี่น้อง <laughs> เออปลาซิวปลาหยังเลยเนาะ ทางนั้นหาน้ำท่วมเบิดเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาดอกพี่น้องทางนั้นเพิ่นเฮ็ดเอาแบบ
เอาลักมาตอกเป็นอะไรให้มันยุ่งกันเลย
เฮ็ดเอานาแซงเอาเนาะ เพราะว่าทางนั้นน้ำก็ท่วมหลายหลายเขากลายมาเนาะพี่น้อง
เดิน เอาลักมาตอกเป็นอะไรให้มันยุ่งกันเลยค่ะ
เออตลองดูพี่น้องน้ำเนาะ เฮาก็ยังบ่ได้พากันไปกินข้าวกินน้ำดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นอาบน้ำเนาะทางนั้น
การไม่เป็นไร
เบิ่งเพิ่นตึกแฮพี่น้อง คักอะไรเนาะแต่ว่าน้ำมันแบบ น้ำแห้งพี่น้องย่านเนาะตรงก็หุบปลา เพราะว่าช่วงนี้ก็ยามฝนเนาะพี่น้องมันก็สิเป็นแบบนี้ยามแล้งก็แห้งแห้งพุ่นแหละเนาะ ตาเห็นเพิ่นถ่ายคลิปลงหั่นแหละ <coughs> นี่มันจะตึกสะดุ้งเนาะ ทางนี้ก็ น้ำไหลรวยๆเนาะว่าเพิ่นโต่งเอาไว้พี่น้องเพิ่นได้ปลาเนาะ จักปลาหยัง ถ้าเด็ก ได้เซยเนาะ มื้อหนึ่งจักสิแม่นแบบว่าได้ได้เท่าใดเนาะพี่น้อง ผักอะลีอันนี้เนาะ เอ่อ เขาก็สิเลาะขึ้นไปเทิงเลยเนาะพี่น้องบัดนี้แดดหลายเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะแบบลงมาครั้งแรกอันนี้เป็นดอกไผ่คือสิแม่นเพิ่นเปิดยามกลางคืนเนาะพี่น้อง น้องปานีไปทางใดเลยเด้ ทางนี้ก็วิวคักอะไรเนาะ ก็มีโต๊ะนั่งอีกพี่น้องและนี่ก็โคตรวิวโคตรดีเนาะ ป๊าด นะ เบิ่งจากทางเทิงเนาะ คือดีแฮงพี่น้องวิว เดี๋ยวเราก็สิไปนำน้องปานีเลยเนาะจักไปทางไหนแล้วพี่น้องเอ้ย เสียไว้ว่าแท้ <coughs> ทางนี้ก็สิเป็นแพเนาะบ่อนเพิ่นกินข้าวกินน้ำก็ได้แหละพี่น้อง กินข้าวกินน้ำกินเหล้ากินเบียร์เนาะ อันนี้ก็เป็นบ่อนจอดรถ จักไปทางใดเลย ผู้รถเอาจอดอยู่พู้นเนาะ ป๊อดขึ้นมาเบิ่งวิวทางนี้พี่น้องเอ้ย เฮงเป็นตาย้านเข้าไปอีกเนาะ คักอะลีพี่น้องน้ำนะ อันนี้เพิ่นก็จะก่อสร้างอิหยังเนาะ ช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะน้ำหลายที่เนาะพี่น้องข้างหน้าก็สิมีแพเนาะ แพกินข้าวกินน้ำนี่แหละพี่น้องยามกลางคืนก็เพิ่นก็กินเหล้ากินเบียร์แหละเนาะ มาหาน้องปานีกันเลย จักเฮ็ดอิหยังดอกพี่น้องเอ้ย เปิดไฟได้สิไปขึ้นอันนี้เนาะย้านเด้พี่น้องบ่กล้าขึ้นเนาะ
นี่กำลังขึ้นแล้วพี่น้อง
แอม โทรศัพท์ตกเด้อ
ยายยาย ก็ได้กินแล้วก็ได้ปลาตัวใหญ่เลย
บ่ปลาซิวบ่นะ
เอาเลย
อุ้ย ผักอลีพี่น้องป้าดบริมาเต้ หึงเลย ป้าดตัว เดี๋ยวเฮาก็สิไปหาหนัง YouTube เลยเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำเนาะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้อง เจปนีเลี้ยง
เจ๊บ่มีเงิน
เลี้ยงส่งแล้วพี่น้องมื้ออื่นก็ตืดๆๆขึ้นไว้แล้วพี่น้องไปป่าแล้วเนาะ คันหนังอยู่นี่ก็โอ้วิวโคตรดีนะพี่น้องอยู่ในหุ่มเนาะ อยู่หลังอ่าผาใหญ่เนาะ อืม สมมันนี่ไปเลยป้าด คักอยู่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดบ่สถานที่ท่องเที่ยวก็อยู่นี่นะ ลมเย็นขนาดเนาะพี่น้องเพราะว่ามันมันอ่า เป็นห่มไม้นี่เนาะแล้วก็แบบมันมันกับถือกับอายน้ำเลยนะพี่น้อง ก็เลยแบบเย็นคักเลยเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพาพี่น้องเลาะส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำไหลเนาะ เพิ่นหาปลานี่ก็ได้ ตึกสะดุ้งเนาะพี่น้อง ในนี่ก็คือสิเลิกแล้วในนี่ก็ได้นี่ สะเข่งเคยเห็นแต่ตอนมันแห้งตอนนั้นในนี่ก็มันเป็นขันเป็นขันตรงนั้นพี่น้อง บ่อระบายน้ำก็กว้างเติบเนาะ เอาขึ้นแล้วได้บ่ ได้ปลาซิวปลาหยังเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรากลับไปหาสั่งข้าวมากินกันเลยเด้อบาดนี้ ตอนนี้เนาะเราก็มาฮอดตูบแล้วจ้าเพิ่นก็ได้สั่งตำมากินเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็มีแพลงไปกันเนาะ ตูบเลียนๆกันเลยเนาะ คนบ่หลายเนาะมื้อนี้ เห็นเขาเอาตอนเขาไปเขาเอาลงเฟซอันนั้นคือหลายคักเนาะ แถวนี้ก็ เป็นทางเข้ามาเนาะพี่น้อง ทางหลังนี่ก็มีแต่น้ำเลยเนาะ
ไปตามมาก่อน
เฮาก็ทาเข้ามากินเนาะพี่น้อง ตอนนี้ตำก็มาฮอดแล้วเนาะทุกคน อันนี้สิเป็นตำป่าเนาะเราสั่งมาเป็นตำป่าพี่น้องเออคือบ่มีเส้นข้าวปุ้นเนาะ ก็และน้ำเป๊ปซี่เนาะเดี๋ยวเราก็มากินกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ มามาพี่น้องมากินตำป่าเนาะ
น้องพี่น้องตอนนี้ตำป่าก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวแล้วเราก็สิมากินตำป่าแบบนี้เนาะ ตั้งแบบตั้งจะตั้งจะใช้เนาะพี่น้องกลับมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บอยู่เนาะ แต่บ่มีข้าว
น้องปานนี้ก็สิมากิน
สองคน สองคนสู้ตายมาเนี่ย
บ่มีแนวอันนั้นพี่น้องแบตกระสู่ชีวิตแฮง
แซ่บอยู่
และเยี่ยม ละมุมเลยกล่อง
คือสิแบบ กินเถื่อสุดท้ายแล้วเนาะไผบางคน
เยอะ ครั้งสุดท้ายแล้ว
หายแล้วหายแล้ววะ
บ่อยากให้แล้วน้องพี่น้อง แต่ได้ค่ะไปเรียนเนาะตั้งใจเรียน สู้ ไปแรกๆมันก็จะแบบ เสียน้ำตานิดนึงอะครับพอไปเรื่อยมันก็ธรรมดามั้ง
อืม <laughs> น้ำลายแตก อืม มักเล่น
แซ่บ บอกคนเดียวว่าแซ่บแฮง
ต้องคิดตอนมักเล่นก่อน คิดไม่ถูกว่าเป็นเด้อจ้าทุกคน
อืม
อย่าเผาให้กันเนาะอย่าเผาเอออย่าเผาหัวควันนะเชียวอย่าเผาให้ อืม
แซ่บแฮงบ่มีสิจิเลย
ครับครับครับ หัวหอยคือแบบมันตัวใหญ่ๆเนาะ
มามาพี่น้องมามา แบบ
กิน
แบบ ซอยจุ
ยังบ่เคยเนาะซอยจุ
ยัง
อยากลองเนาะถ่ายคลิป
ซอยจุ
อืม แซ่บพี่น้อง
เยอะ แซ่บมันคำบรรยายเนาะพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง เดินมาเถื่อ
โดนๆเถื่อ ปีละเถื่อว่าซั่นซะ อืม เสียอย่างเดียวบ่มีข้าวปุ้นเนาะ
แซ่บแฮง ตำปากกับพี่ลึกกิโลพี่น้องเอ้ย
บ่ได้สั่งข้าวผัดมากินเนาะบ่มีเงินบ่แม่นหยังดอก
มีเงินพี่น้องอันนี้จะคิดเบิดเท่าไหร่
บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
เขาเจ๊เพิ่นละเลี้ยงเนาะพี่น้อง
อืมเจ๊ผู้สิไปนั่นแหละ
อืมใช่กับปลาแบน
อืม
ให้พรมันหนูมิดเลย เพราะว่า
เยี่ยมแซ่บ
เอ้าเจ้าก็บังขอตกลงกันความรับผิดชอบแม่มันอยู่ลุมเหมือนเด้มันมีหน้าที่เด้มันต้องแบ่งครูลงไป
เสียงนุ่มนวล แซ่บแห้งพี่น้อง มามากินด้วยกัน
ก็โอเคเนาะโซเข่งก็สิกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพียงส่ำนี้เด้อก็สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องสบายดี